สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดปัญหาเกี่ยวกับรถ MG HS นะครับ ที่ได้ใช้งานจริงนะครับ ก็ปัญหาที่เจอเนาะ อันดับแรกเลย ก็อยู่ที่เซลล์เนาะ ตัวแทนขาย ตอนขายก็พูดจาดีทุกอย่างเนาะ แต่พอซื้อไปแล้วปุ๊บเนาะ ก็ของแถมไม่ได้ตามนั้น ซึ่งผมที่ซื้อผมซื้อ MG HS นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว X ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ของแถมที่มีให้ก็มีแค่ ที่ติดในรถนะครับ มีแถมให้ก็คือกันสาดนะครับ คิ้วกันสาด ซึ่งในสัญญาลงไว้ว่าจะให้วันที่ก่อนสิ้นเดือนมกราเนาะ ซึ่งถึงทุกวันนี้ ณ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เนาะ งั้นผมเปลี่ยนป้ายทะเบียนละ ครั้งแรกผมตั้งใจว่าจะไม่เปลี่ยนป้ายทะเบียน เพื่อรอเอาคิ้วกันสาดเนาะ ก็อันนี้ต้องเพื่อนๆเนาะที่จะซื้อก็ลองติดต่อตัวแทนจำหน่ายเนาะเซลล์ว่ามันเป็นยังไงเนาะให้ได้ของก่อนที่รับรถดีกว่า เพราะว่าถ้ารับรถออกมาแล้วปุ๊บเนาะมันก็อยู่ที่เราแล้วเราขี้เกียจตามแล้วเพราะว่าตามหลายรอบแล้วก็ไม่ได้สักที ทางเซลล์ก็บอกของยังไม่มาเนาะเพราะว่าของตรงนี้มันเป็นของซัพพลายเออร์เนาะด้านนอกซึ่งไม่ใช่ของบริษัท มันอยู่ที่เซลล์เขาจะแถมเนาะหาให้ แล้วก็ฟิล์มที่ติดให้ก็เป็นฟิล์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครั้งแรกบอกจะให้ วีคู เนาะ ซึ่ง วี คู ก็ราคาแพงมาก โทรบอกว่าเนาะให้ไม่ได้ครับมันแพง ก็สำหรับเพื่อนๆเนาะที่ต้องการจะซื้อ MG HS เนาะลองติดต่อติดต่อตัวแทนจำหน่ายดีๆครับ ส่วนลดผมบอกให้ได้ให้ได้เลยว่าบางเจ้าเนาะสามารถลดให้ได้ถึง หกหมื่น นะครับ หกหมื่น นะครับ ยังไม่รวมของแถมที่จะแถมให้ได้อีกเนาะ ซึ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นบอกว่าลดให้ได้แค่สูงสุด สี่หมื่น เนาะแต่ผมเจอแล้วลดได้ถึง หกหมื่น ซึ่งผมก็พลาดในส่วนนั้น เพราะว่าผมวางเงินจองไปค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยไม่อยากที่จะไปถอนเนาะถอนจอง ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมเสียดายเนาะอันดับแรกปัญหาแรกเลย ส่วนปัญหาที่สองก็ MG HS เนาะตัวรถเนาะเครื่องเสียงตัววิทยุไม่สามารถปิดได้ ทุกครั้งที่เข้าไปในรถอ่าทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถปุ๊บเนาะองค์แอร์ทำงานเครื่องเสียงทำงานโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีปุ่มปิด มีแต่ปุ่มกดอ่าไม่ให้มีเสียงออกมา ก็คือปุ่มห้ามห้ามห้ามเสียงเนาะหรือปุ่มลดลดเสียงของรถ MG HS เนาะแล้วก็เนาะในส่วนนี้ต้องแก้ไข คืออะไร ก็งงเนาะ โอเคครับ ข้อที่สามเนาะ ก็จะมีในส่วนของตัว X เนาะ MG HS ตัวท็อปเนี่ย ตัว X เนี่ย ก็คือ Android Android Auto เนาะ มีครับ สามารถเชื่อมกับ Easy Connect เนาะ แต่ Apple CarPlay ไม่มีในส่วนนี้ มีเฉพาะตัวล่างสุด ซึ่งบอกเลยนะว่า บอกเลย บอกได้เลยว่า ห่วย ควรจะมีทั้งสองอย่าง เนาะ เพราะว่าทุกคนเนาะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ Android แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ iOS อันนี้คือข้อที่ควรจะต้องแก้ไขเนาะ แล้วก็ปัญหาที่สี่เนาะที่ผมเจอวิ่งไปได้ สองร้อยกว่ากิโล มีให้อัปเดตซอฟต์แวร์ ซึ่งมันก็ขึ้นโชว์ที่หน้าจอเนาะ พอผมกดเข้าไปดูปุ๊บ มันก็บอกให้ติดต่อที่ศูนย์เนาะ ไม่สามารถอ่านรายละเอียดได้ พอไปติดต่อที่ศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มีอะไรครับ มันเตือนทุกคันเนาะ ต่อให้เป็นคันที่ยังไม่ได้ออกจากโชว์รูม ก็เตือนเหมือนกันให้เข้ามาอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ทีไม่ใช่ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงนะครับ กว่าจะเสร็จนานมาก อย่างว่ารถมันค่อนข้างที่จะทันสมัยเนาะ ระบบต่างๆ ค่อนข้างที่จะล้ำกว่าคู่แข่งเนาะ ในราคาที่ให้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องที่ห้าที่ผมเจอเนาะ ก็ถ้าเนาะเรานั่งไปสองคน คนขับยังไม่ลงจากรถ แต่คนด้านข้างลงจากรถก่อน แล้วปิดประตู รถจะบีบแตรสองครั้ง เพื่อเตือนว่าเราลืมกุญแจเนาะ ทั้งที่มันเราไม่ได้ลืมนะครับ คนขับยังไม่ได้ลงจากรถ ซึ่งมันก็น่าจะรู้อยู่ว่าคนขับยังอยู่ในรถอยู่ ยังไม่ได้ออกนะ เป็นแค่ฝั่งคนนั่งออก อย่างนี้เป็นตลอดนะครับ ก็ไม่ซีเรียสแล้วกัน เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็เรื่องที่หก ประตูหลังนะครับ มีโอกาสค้างนะครับ ปิดไม่สนิท ล็อกรถไม่ได้ วิธีแก้ไขก็คือใช้มือครับ เปิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ดันมัน เป็นการแก้ไขการค้างนะครับของประตูหลัง เพื่อนๆบางคนอาจจะเจอแล้วงงเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง ก็วิธีแก้ไขก็คือแบบนี้นะครับ ที่ผมขี่มาตอนนี้ก็ยังไม่ถึงพันโลเลย อยู่ประมาณแปดร้อยกว่ากิโลเอง เนาะซึ่งวิ่งน้อยมากก็ยังไม่เจอปัญหาอื่นเดี๋ยวรอผมวิ่งเยอะกว่านี้เนาะผมออกมาตั้งแต่ อ่าปลายปลายเดือน วันที่ประมาณยี่สิบสองมกราคมมั้ง งั้นตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือเดือนเมษาละใช้งานจริงมาสองเดือนกว่าแล้วสองเดือนนิดๆวิ่งน้อยสุดๆยิ่งประสบกับปัญหาโควิดนะครับไม่ได้ออกไปไหนน้ำมันถูกอยากวิ่งอยากเที่ยวแต่ไปไม่ได้ โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหรือสงสัย หรือต้องการถามว่ารถใช้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยครับ ชอบไม่ชอบไงก็เนาะฝากคอมเมนต์นิดนึงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ